ทราบกันหรือยัง รอบต่อไป สี่ เดือนติดกันปี หกหก ค่าไฟจะแพงสุดเป็นประวัติศาสตร์ชาติไทยเกิดมายังไม่เคยเห็นขนาดนี้กันเลยนี่นะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Exim Bank
ทราบกันหรือยัง รอบต่อไป สี่ เดือนติดกันปี หกหก ค่าไฟจะแพงสุดเป็นประวัติศาสตร์ชาติไทยเกิดมายังไม่เคยเห็นขนาดนี้กันเลยนี่นะครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อวานข่าวที่ถือว่าใหญ่โตนะฮะและก็ดูจะเป็นเรื่องที่เข้ากับเรื่องของกระเป๋าเงินกระเป๋าทองของท่านผู้ชมอย่างแน่นอนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งชั่วอายุของคนคนหนึ่งที่เกิดมาจนถึงขณะนี้ถ้าเป็นจริงท่านเคยจ่ายค่าไฟ เอฟ ที ถึงหกบาทกว่าไหมนะฮะหรืออาจจะห้าบาทเจ็ดสิบหรืออาจจะลงมาสักประมาณห้าบาทสามสิบเจ็ดขนาดรอบนี้ที่เราใช้กันอยู่นี่ก็สี่บาทเจ็ดสิบกว่าเป็นค่า เอฟ ที ที่สูงสุดเป็นประวัติการณ์ชาติไทยแล้วเนี่ยนะครับและเมื่อวานนี้การประชุมของกกพเขาก็เป็นหน่วยงานในการกำกับดูแลกิจการพลังงานนี่แหละครับก็มีการประชุมเดี๋ยวนี้เขาประชุมก็จะออกแบบนี้นะพอประชุมกันเสร็จก็จะเสนอออกมาสามทางเลือกหรืออาจจะสองทางเลือกทางเลือกเดียวเดี๋ยวนี้เขามักจะไม่ค่อยเสนอเกี่ยวกับเรื่องของค่าไฟพอเสนอออกมาเสร็จปั๊บเขาก็จะเอาเข้าไปสู่เลยครับประชาพิจารณ์ถูกไหมครับว่าพี่น้องประชาชนจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นประชาชนตามบ้านเรือนหรือจะเป็นประชาชนตามหน่วยห้างองค์กรโรงงานอุตสาหกรรมว่าค่าไฟแต่ละสูตรที่จะออกมาใช้ ในรอบต่อไปนี่นะครับซึ่งก็จะเป็นรอบเดือนมกราคมกุมภาพันธ์มีนาเมษาสี่เดือนเต็มๆสตาร์ทปีหกหกปีเถาะกระต่ายนี่นะครับ <coughs> ท่านจะรับได้กับราคาไหนคือดูเหมือนว่าไม่ว่าจะเป็นสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามท่านต้องจ่ายแพงแน่ๆอยู่ที่ว่าจะจ่ายแพงน้อยแพงมากแพงสุดโต่งเท่านั้นเองนะครับเอาเรื่องนี้มาคุยถึงแม้ว่าท่านจะรู้ไปแล้วเราก็จะได้เห็นนะครับว่าก็ควรจะมีเหตุและผลกันแหละครับว่าทำไมสามสูตรที่ออกมาที่ต้องจ่ายแพงเป็นประวัติศาสตร์นั้นส่วนหนึ่งเอาไปทำอะไรส่วนหนึ่งต้องช่วยใครและส่วนหนึ่งใครจะรับผิดชอบนะครับเรื่องนี้กกพเขาเปิดแนวทางการบริหารต้นทุนค่าผลิตไฟฟ้านะครับก็พูดง่ายๆแล้วครับเขาเคาะค่า เอฟ ที มาสำหรับการใช้งวดมกราถึงเมษาเนี่ยต่ำสุดเลยนะห้าบาทสามสิบเจ็ดสูงสุดเลยนะหกบาทสามสตางค์เพราะฉะนั้นราคาที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่เนี่ย ไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขนาดไม่รวมนี่ก็สูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ชาติไทยรวมเข้าไปก็ยิ่งเป็นประวัติศาสตร์เข้าไปอีกต่างหากนะครับทีนี้พอเขาเคาะสุดออกมาก็จะเข้าไปเปิดรับฟังประชาพิจารณ์ผ่านเว็บไซต์ของสำนักงานกกพเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่เมื่อวานแล้วครับนะสิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนก่อนที่จะประกาศใช้จริงนะครับซึ่งตรงนี้เองเรามาดูแต่ละสูตรแต่ละสูตรเนี่ยนะครับคือเขาจะมีวิธีคิดไงนะว่าค่าไฟ เอฟ ที ตรงนี้นะฮะถ้าออกมาแล้วจะต้องจ่ายคืนให้กฟผ.เท่านี้นะหรือถ้าหากว่าจ่ายน้อยลงหรือยืดเวลาจ่ายต่อไปค่า เอฟ ที ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับสูตรที่หนึ่ง ค่า เอฟ ที มกราถึงเมษานะครับอันนี้เอาแบบดิบๆก่อนนะค่า เอฟ ที ดิบๆเนี่ยสองร้อย ยี่สิบสี่จุดเก้าแปด สตางค์ต่อหน่วย นี่คือ สองร้อยยี่สิบสี่จุดเก้าแปด นี่ค่าคือค่า เอฟ ที ดิบๆนะฮะแต่ไม่ใช่คำว่าดิบมันจะประกอบไปด้วยนะครับเป็น เอฟ ที ขายปลีกนะครับซึ่งเขาก็จะดูต้นทุนประเมินแล้วแหละสี่เดือนแรกจะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดจุดสามหนึ่ง เสร็จแล้วจะมีเงินทยอยเรียกเก็บเพื่อเอาไปชดเชยต้นทุนที่เกิดขึ้นจริงบางส่วนอีก หกสิบหกจุดหกเจ็ด เพื่อเอาไปจ่ายคืนกฟผ.คือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยทำไมแต่ละสูตรต้องมีการจ่ายคืนเพราะตอนนี้กฟผ.แบกหนี้สุดโต่งแล้วนะครับแบกต่อไปก็จะมีแต่สถานะทางการเงินง่อนแง่นอ่อนแอจนกระทั่งมีปัญหาแน่ๆเพราะฉะนั้นแต่ละสูตรก็เลยต้องมีการคำนวณออกมาและนำส่วนหนึ่งกลับไปจ่ายให้กับกฟผ.นะครับทีนี้สูตรหนึ่งก็เลยบอกว่าเพื่อให้กฟผ.เนี่ยได้รับเงินคืนครบภายในหนึ่งปีโอ้โหนี่ถ้าออกสูตรหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับเรื่องตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้สูตรหนึ่งค่าไฟจะแพงที่สุดเลย คือถ้าท่านผู้ชมประชาชนทั่วประเทศเห็นพ้องกับสูตรที่หนึ่งบอกเอ้าเห็นด้วยจ่าย หกจุดศูนย์ศูนย์ หกจุดศูนย์สาม บาทต่อหน่วยไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มอันนี้กฟผ.เนี่ยนะครับจะสามารถรับเงินคืนภายในหนึ่งปีเร็วที่สุดเลยโอ้โหอย่างนี้แหละครับหน่วยงานนี้ยิ้มแปร่เลยนะฮะมีเงินจ่ายคืนหนี้สินที่ต้องไปแบกประชาชนในช่วงที่ผ่านมาเพราะว่าค่าก๊าซธรรมชาติก็ขึ้นค่าดีเซลก็ขึ้นผลิตไฟฟ้าออกมาก็แพงนะครับนี่สูตรหนึ่งสูตรสองครับสูตรสองจะไม่ถึง หกจุดศูนย์สาม บาทคือมันจะลดลงมาเหลือเพียงแค่ ห้าจุดเจ็ดศูนย์ บาทแต่หัวใจของมันก็คือว่าจะทำให้กฟผ.ได้รับเงินคืนครบภายในสองปีสูตรแรกนี่กฟผ.ได้รับเงินคืนครบเร็วหนึ่งปีนะแต่ถ้าสูตรสองเนี่ยนะฮะค่า เอฟ ที รวมจะลดลงมาหน่อยจะไม่ถึงหกบาทเหลือแค่ห้าบาทเจ็ดสิบเพราะว่ามันจะมีเงินส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นไงฮะเอาไปคืนให้กับกฟผ.แต่จะไม่คืนครบเร็วนะคือกฟผ.ก็ต้องรอเงินคืนครบไปอีกหนึ่งปีจากสูตรหนึ่งก็รวมเป็นสองปีถูกไหมครับแต่ทีนี้ค่า เอฟ ที ปลายทางมันก็จะลงมาเพื่อช่วยพี่น้องประชาชนส่วนสูตรที่สามน่าสนใจฮะเพราะเป็นสูตรต่ำสุดเลยห้าบาทสามสิบเจ็ดบาทต่อหน่วย ห้าจุดสามเจ็ด บาทต่อหน่วยแต่ขนาดต่ำสุดก็แพงเป็นประวัติการณ์ถ้าเลือกสูตรนี้คือสูตรที่สามจ่ายห้าบาทสามสิบเจ็ดก็หมายความว่าจะสามารถได้เงินเนี่ยเอาไปคืนกฟผ.เนี่ยนะครับซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยนะครับก็จะอยู่ในระยะเวลาที่อาจจะนานมากขึ้นกว่าหน่อยเพราะฉะนั้นสามสูตรตรงนี้เนี่ยครับที่ออกมานี่นะฮะก็เลยกลายเป็นเรื่องที่แบบว่าน่าสนใจตรงไหนทราบไหมฮะ หนึ่ง ค่าไฟแพงเป็นประวัติการณ์ต่อเนื่องข้ามปี สองแสดงว่าต้นทุนในการบริหารจัดการที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้าไม่ว่าจะใช้ก๊าซธรรมชาติหรือว่าจะใช้ค่าน้ำมันดีเซลแพงต่อเนื่องสามประชาชนถ้าจะพูดกันตรงๆแบบภาษาสื่อคือไม่มีทางเลือกครับเพราะว่ายังไงคุณต้องจ่ายไฟแพงและสตาร์ทต่ำสุดคือสูตรที่สามคือห้าบาทสามสิบเจ็ดขีดเส้นใต้ไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มคุณบวกอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เข้าไปก็นั่นแหละจะเป็นยังไงก็ทราบไปนะฮะมันสตาร์ทต่ำสุดยังไงก็จ่ายแพงถูกไหมครับสี่ดูจากสถานการณ์ของการใช้ไฟ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องสำคัญก็คือแนวโน้มของอนาคตการจะเกิดการตึงของพลังงานนี่นะครับหมายถึงว่าปริมาณกับความต้องการใช้นี่นะครับยังเป็นปัจจัยที่ทำให้ต้นทุนในการบริหารจัดการและผลิตไฟฟ้าของหน่วยงานสำคัญแต่ละแห่งในประเทศไทยนั้นยังพุ่งสูงต่อห้ามันมามีประเด็นตรงที่ว่าทำยังไงกฟผ.เนี่ยนะครับจะสามารถทำให้มูลค่าหนี้ตรงนี้เนี่ยนะครับมันไม่บวมไปมากกว่านี้ขืนบวมไปมากกว่านี้ก็ไปกระทบเกี่ยวกับเรื่องอะไรฮะความสามารถขององค์กรความน่าเชื่อถือขององค์กรลุกลามไปถึงสถานะทางการเงินหรืออาจจะไปถึงความน่าเชื่อถือในการระดมทุนโดยการผ่านอะไรครับสินทรัพย์ขององค์กร ในขณะเดียวกันมันก็จะพันมาถึงกรณีที่หกก็คือว่าตกลงแล้วเนี่ยนะครับ ออกสูตรแบบนี้แน่นอนก็ว่าประชาชนต้องยอมรับความเจ็บปวดในการจ่ายค่าแพงเป็นเรื่องธรรมดานะครับแต่มันจะไม่ธรรมดาตรงที่ว่าแล้วถ้าเศรษฐกิจมันไม่ฟื้นล่ะมันก็ไม่ธรรมดาอีตรงนี้นี่แหละครับซึ่งผมเชื่อว่าที่สุดแล้วก็อาจจะให้หลายๆท่านนี่นะครับรู้สึกว่าเป็นกังวลว่าในที่สุดก็ต้องจ่ายค่าไฟแต่ไม่ว่ามันจะออกสูตรไหนก็แล้วแต่อย่างที่ถามท่านผู้ชมไปนี่นะครับว่ามันก็เป็นเรื่องที่ทำให้เงินในกระเป๋าตังค์ของท่านผู้ชมเนี่ยนะครับมีปัญหาแน่ๆแต่ในที่สุดมันมาถึงทางนี้ก็ไม่มีทางเลือกจริงๆเพราะก่อนหน้านี้ในเมื่อใช้มาตรการในการตึงช่วยเหลือประชาชน ก็ต้องมีผู้ได้รับบาดเจ็บ หรือว่าผู้ที่ต้องสูญเสียนั่นก็คือหน่วยงานที่ต้องผลิตเพราะว่าเขาก็มีต้นทุนในการเพิ่มสูงขึ้นทีนี้พอถึงเวลาที่ต้องมาชดเชยมันก็ต้องออกมาสู่ของค่า เอฟ ที ที่แตกต่างกันแล้วต้องคืนเงินบางส่วนกลับไปให้หนี้ของกฟผ.เนี่ยเขาลดน้อยถอยลงอยู่ในสภาพที่มันหายใจได้ดีขึ้นเพราะตอนนี้แทบจะหายใจรูจมูกแค่ข้างเดียวเหมือนคนเป็นหวัดอยู่แล้วและถ้าตีบตันถึงสองรูแล้วแล้วก็องค์กรก็ไปต่อได้ยากแต่ในที่สุดมันก็จะสะท้อนมาถึงตรงนี้กันเลยนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละครับถึงได้ถามท่านผู้ชมนะว่ากรณีอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องที่น่าห่วงเหมือนกันนะฮะอ่ะยังถามท่านผู้ชมเลยอ่ะไหนๆก็ค่าไฟกันแล้วเนี่ยนะครับถามท่านผู้ชมครับว่า ค่าไฟนะฮะ เปิดค่าไฟที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยค่าไฟแพงเป็นประวัติศาสตร์ชาติไทยปีหกหกที่จะใช้สี่เดือนแรกเนี่ยนะครับต่ำสุดห้าบาทสามสิบเจ็ดสูงสุดหกบาทสามสตางค์ไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มถามท่านผู้ชมครับว่ารับได้หรือรับไม่ได้อ่ะถามแล้วนะครับผู้ชมตอบเลยครับใครบอกรับค่าไฟแพงสุดประวัติประวัติศาสตร์ชาติไทยชั่วรุ่นลูกรุ่นหลานรับได้พิมพ์รับได้ใครบอกรับไม่ได้ก็พิมพ์รับไม่ได้ส่งมานะครับนี่เป็นคำถามที่สองนะฮะเปิดสูตรค่าไฟแพงเป็นประวัติศาสตร์ชาติไทยข้ามปีค่าไฟสี่เดือนแรกปีถอกเคาะออกมาสามสูตรต่ำสุดห้าบาทสามสิบเจ็ดสูงสุดหกบาทสามสตางค์ไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มถามท่านผู้ชมครับว่ารับได้หรือรับไม่ได้ส่งเลยครับท่านผู้ชมครับใครรับค่าไฟแพงมหาโหดเป็นประวัติศาสตร์ชาติไทยปีหน้าสี่เดือนแรกใครรับได้พิมพ์รับได้ครับใครรับไม่ได้พิมพ์รับไม่ได้ส่งมาเลยนะฮะและนี่ก็จะเป็นจุดหนึ่งถ้าดูจากสถานการณ์ของพลังงานในอนาคตแล้วแล้วก็ เหนื่อยนะ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนซึ่งไม่จบไม่สิ้น ไม่ว่าจะทางออกจะเป็นแบบไหนก็แล้วแต่ตอนนี้ไม่มีใครเดาใจออกระหว่างปูติน กับผู้ที่สนับสนุนว่าที่สุดแล้วจะเกิดกรณีอะไรขึ้นผมเคยบอกท่านผู้ชมกับหลายคนที่เจอกันบอกว่าให้ระวังตั้งแต่ห้าธันวาคมเป็นต้นไปนี่นะครับมาตรการในการคว่ำบาตรพลังงานสมบูรณ์แบบเบ็ดเสร็จจากกลุ่มสหภาพยุโรปจะเคาะห้าธันวาคม สิ่งที่น่ากลัวกันต่อไปก็คือตอนนี้ชาติขนาดใหญ่เช่นสหรัฐยุโรปต่างๆเนี่ยใช้มาตรการในการตรึงราคาพลังงานน้ำมันดิบที่รัสเซียจะขายเพื่อบีบตัดกำไรกำไรของรัสเซียไม่ว่าคุณจะลักลอบขายหรือขายโดยตรงก็แล้วแต่เนี่ยให้แทบไม่เหลือกำไร และนั่นหมายความมันเป็นแรงกดดันกับรัสเซียหนักเข้าไปอีกถูกไหมครับนั้นสองสถานการณ์ที่ไม่รับไม่นับรวมอะไรใช่ไหมฮะไม่นับรวมกรณีที่ความผันผวนของราคาน้ำมันดิบที่จะเกิดขึ้นในช่วงของปลายปีสู่ต้นปีเพราะเข้าสู่หน้าหนาวและสิ่งสำคัญที่ผมเคยบอกท่านผู้ชมอยู่ตลอดไปครับว่าเงินเฟ้อในช่วงที่ผ่านมาเป็นผลพวงจากสงครามปะทุ แต่เงินเฟ้อในรอบต่อไปจะเกิดจากอะไรครับ โควิดคลายเปิดประเทศนั่นแหละเงินเฟ้อขึ้นอีกรอบหนึ่งแม้ว่าเรายังไม่รู้เลยนะครับว่าขนาดของเงินเฟ้อการเปิดประเทศทั้งหมดโดยเฉพาะตอนนี้ทุกคนต่างก็มองไปที่จีนแผ่นดินใหญ่เมื่อไหร่คุณจะเปิดขนาดว่ายังไม่เปิดเต็มที่มีแต่กระแสข่าวมีแต่ข่าวที่โพสต์ในโซเชียลมีเดียนี่นะครับราคาน้ำมันยังขึ้นมาเด้งๆเกือบเกือบจะร้อยดอลลาร์เพราะฉะนั้นรอบต่อไปเงินเฟ้อที่จะแพงถ้าไม่ใช่มาจากสงครามคือคุมเกมได้แต่มาจากการเปิดประเทศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและเมื่อเปิดประเทศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำไงฮะความต้องการในการใช้น้ำมันใช้พลังงานก็จะเพิ่มสูงขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมทีนี้แหละครับท่านผู้ชมเงินเฟ้อจากการเปิดประเทศนี่คือคำบัญญัติใหม่ในประวัติศาสตร์ที่ที่ที่จะเกิดขึ้นเราจะได้เห็นตรงนี้อย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นถามท่านผู้ชมไปแล้วเมื่อสักครู่นะครับเกี่ยวกับเรื่องของค่าไฟนะฮะรับได้หรือรับไม่ได้ครับกกพเปิดสูตรค่าไฟมาสามสูตรสำหรับใช้สี่เดือนแรกปีหน้า ถูกสุดแหมไม่อยากจะพูดคำนี้เลยนะต่ำสุดห้าบาทสามสิบเจ็ดสูงสุดหกบาทสามสตางค์นี่เป็นราคาค่าไฟที่สูงสุดเป็นประวัติศาสตร์แม้แต่สูงกว่าปัจจุบันที่เป็นรอบประวัติศาสตร์อยู่แล้วถามท่านผู้ชมครับว่ารับได้หรือรับไม่ได้ส่งเลยนะครับรับได้ก็พิมพ์คำว่ารับได้รับไม่ได้ก็พิมพ์คำว่ารับไม่ได้แล้วส่งมานะฮะสำหรับข่าวแรกของเราค่าไฟตรงนี้ดูแลปาดเหงื่อจริงๆนะฮะไม่รู้ว่า <laughs> ครับรายได้ของพี่น้องประชาชนใกล้สิ้นปีแล้วคาดหวังกับเรื่องเงินเดือนโบนัสขึ้นถูกต้องใช่ไหมฮะและนั่นจะได้ขึ้นจริงหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้ขึ้นวิ่งแซงนำหน้าแถมบอกล่วงหน้าคือค่าไฟแล้วเนี่ยนะครับ